ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง TECHIN นะครับ ศูนย์เก้า วันนี้ก็จะมาเล่น สี่ วี สี่ จันดับเห็นว่าเขารีแรงใหม่ เล่นก็ Free Fire Max นะ เพิ่งโหลดมาใหม่เลย ก็เพิ่งได้เล่นเนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกันเลยนะครับ ได้ โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมแล้วครับ ตอนนี้ผมจะวิ่งไปนะ วิ่งไป ตอนนี้ไม่เจอใครเพราะเพิ่งเริ่มเกมครับ เจอใครได้ไงเล่ายังไม่ได้ โอ้พูดผิดพูดผิดพูดผิดพูดถูก อ้าวนี่ดึงหัวไป ไม่โดนหลังโอ้ยหนีก่อนดีกว่าน่าจะตึง แล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า เอ้าอะไรเนี่ยเออเอาไม่มีใคร เอาอยู่ไหนอะ
First blood.
เอาอยู่เพื่อนนะเอาลงแล้วโอ้ยเอาฝั่งเนี้ยยิงหัวไหมเอาเอายิงหัวมันขึ้นอัดตัวเลยไปช่วยเพื่อนก่อนเอาเก็บของก่อนก็แล้วกัน
Double kill.
ตอนนี้อยู่ไหน ตัวนี้อยู่ไหนอ่ะพยาก่อนเล่นรถสิบพันยาก่อนแป๊บนึงนี่ชนะละอืมมันตายวงนะรอบสองซื้อปืนอะไรดีตอนเนี้ยอืมเอาเป็น Desert ไม่ไม่ซองยาวซองยาวซองยาวดีกว่าอายุลูกนึงไปแล้ว ไปเดี๋ยวก็ตายแป๊บเดียวอ่ะยิงไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตายไม่โดนระเบิดก็โดนยิงตายอ่ะมีสองอย่างเนี่ยบุกเลยมีปืนชาร์จเนี่ยบุกเลยเพื่อนตามตูดมานะเพื่อน เอ้า เอ้าระเบิด เอ้าเฮ้ยโดนได้ไงอ่ะเอ้าโดนเฉยเลย ซี จี ด้วย <laughs> ซี จี ทิปมาจังหวะนี้เพื่อนวิ่งมาก็ไปไหนวะมันหายไปไหนอ๋ออยู่กับเพื่อนอ่าเอาเพื่อนคนนี้เพื่อนคนนี้เอาไงเอาไงโคตรตึงเลยยิงแต่ลมเยี่ยมเอาแล้วเพื่อนอีกคนมาช่วยทันนะครับเอาตอนนี้ชุบกันก่อน
Double kill.
เอ้า แล้วโดนข้างหลังยิงโอ้โหไอตัวนี้ไงปาระเบิดเราโดนได้ไงวะเนี่ยโอ้โดนได้ไงก็ไม่รู้ครับอืมไม่มีตังค์ซื้อปืนเลยตาเนี่ยอืมอะไรนี่เดี๋ยวเอามาแล้ววิ่งอย่างเดียวครับวิ่งอย่างเดียวใช้ใช้สเต็ป อาร์ ยู เค ไปก่อนหนึ่งทีเฮ้ อืม จังหวะนี้ก็วิ่งไปนะครับ ไม่รู้จะเจอคนไหมนะเจอคนก็ได้ยิงอย่างเดียวอ่ะหนีก็หนีไม่ได้หรอก โอ้เพื่อนเจอคนครับตอนนี้ ดูเหมือนเพื่อนจะยิงเอามือเอาไอ้เสื้อเหลือง งัดหัวไปขึ้นหลบก่อน ไปดีกว่าเอาเพื่อน ตายเอาล้มล้มระเบิด ชุบเพื่อนก่อนอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวมันมา ไปกันดีกว่าอู้เต็มตูดเลย เอาไปเต็มหน้าเต็มหน้า <laughs> มีคนมีคน อ่า มาเอาไม้ เอาไปจากไอ้วัวตรงนี้ นี่ เอาไปหนึ่งช็อตหนึ่งหัว <laughs> แค่ฟุกนะแค่ฟุก ตานี้ซื้อปืนอะไรดี เอดับเหรอ เอดับดีกว่า ยังไม่เอาเออเอา ดูเอ้า สังเกตนะดูดิ เวลาดูในกระเป๋ามีสี skin ปืนด้วยดูดิ น่ะ skin ปืนผมอ่ะอืม ซื้อมาแพงก็ต้องอวดนิดนึง ก็ไปอ่ะเดี๋ยวเขาปลุกอย่างเดียวบุกบุก บุกแล้วก็วิ่งถอยกลับมาแล้วก็ยิงเออ step นี้ step เต รอเฮ้ยไอเสื้อดำไอตัวที่เรายิงหัวไปเมื่อกี้เลย ไหนเนี่ย มาทางนี้ก่อนละกันเอ้า ต้องต้องนี่โดนหัวอยู่ เอ้าทำไมสองสองเมตรสองเมตรนะกินไปแล้วเกมดีมีคุณภาพ ต้อง Free Fire ใช่ต้อง Free Fire จังหน่อยเอ้ยหัวแตกเอ้าชนะแล้วเหรออืมเม็ดเดียวเองนะ <laughs> ตาที่สี่แล้วรอบตัดสินแล้วเย้ ชนะแล้ว มันรีแรงมาใหม่เพิ่งจะได้ลงเนี่ย วิ่งไปยาวๆวิ่งจนกว่า วิ่งจนกว่ามันจะมา <laughs> แต่จริงๆก็ไม่ได้ ทำอะไรหรอกแค่วิ่งไปดักมันอะ ไม่กล้ายิงว่ะ เฮ้ย เอ้ยโอ้ไม่โดน ไม่โดนสักนิดเลย วิ่งไปชาร์จดีกว่า นี่ เอาไม่โดน เออหัวแตก อีกหัวอีกหัวอีกหัว เอาเออ นี่ ทำฉุบไปด้วยทำไมหรอ โอเคครับ ตอนนี้ก็จบแล้วสำหรับคลิป รีวิว Free Fire Max กับ ด้านล่าง สี่ วี สี่ อี พี หนึ่ง ก็ ตอนนี้ก็ อี พี แรกก็จะมี อี พี เดียวก่อน ยังทำไม่ทันนะ ต้องรอไปนิดนึงจนทำจนกว่าจะขึ้นแดงซีรีส์นี้ ใช่แหละ เดี๋ยว Free Fire Max มันหันสามร้อยหกสิบองศาได้ด้วยนี่ เออลืมบอกไปก็จบแล้ว รอติดตามคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรฝากด้วยนะครับ